เรากำลังจะจบแล้ว รีบไปดูแล้ว ตามเธอไป เขาจะตายไหม เขายังไม่ตาย หนีเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป
พวกเจ้าทั้งหมดไม่ฟังคำแม่ต้องถูกลงโทษกักบริเวณ
ท่านแม่รู้แล้ว กลับกันเถอะ
อ่ะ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  ไงเจ้าหญิงแอดเม่เงือกน้อยผู้น่าสงสาร เจ้าคงคิดถึงเขามากสินะ แต่จะทำยังไงได้ล่ะในเมื่อเจ้ามีแต่ครีบไม่มีขาอ่ะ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  เอาอย่างนี้ เรามาทำการแลกเปลี่ยนกันข้าจะมอบขามนุษย์ให้แก่เจ้าส่วนเจ้าต้องมอบเสียงอันไพเราะให้แก่ข้าเรามาทำการแลกเปลี่ยนกันเลย สำเร็จฮ่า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  ไม่ อ๋อแต่ข้าลืมบอกเจ้าไปว่าเจ้ามีเวลาเพียงแค่สามวันที่จะทำให้เจ้าชายมอบหัวใจให้ด้วยความรักแต่ถ้าหากเจ้าทำไม่ได้ ร่างกาย ดวงวิญญาณของเจ้าจะกลายเป็นของข้า และวิญญาณของเจ้า จะจะกลายเป็นของข้าตลอดกาล
ออกไป มันจะเป็นมนุษย์แล้ว ไม่ได้ทำแน
คุณ คุณ ทำไมมาสลบอยู่แถวเนี้ย คุณพูดไม่ได้เหรอ มาผมจะดูแลคุณเอง
อุ๊ยดูสิ น้องสาวเราไปกับเจ้าชายแล้วแต่เอ๊ะ เจ้าชายจำน้องสาวเราได้ไหมนะ
จำได้
แต่ น้องสาวเราเข้าไปตั้งนานแล้วอะยังไม่เห็นออกมาสักทีเลยเดี๋ยวเรามาเรียกตะโกนเรียกแอดเม่พร้อมกันดีกว่าหนึ่งสองสาม เอ ออกมาหรือยังนะ ยังไม่ออกมาเลยเดี๋ยวเรามาเรียกอีกรอบดีกว่าหนึ่งสองสาม เอ รอบนี้ก็ยังไม่มาทีนี้รอบสุดท้ายขอเสียงดังๆเลยนะหนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิเหมือนจะมีคนมาแล้ว อุ๊ย สงสัยน้องสาวเราแต่งตัวอยู่แน่เลย อุ๊ยดูสิเจ้าชายมาแล้วเจ้าชายหล่อไหม
ขอบคุณมาก
อุ๊ยแอดแม่น้องสาวของเราก็มาแล้วน้องสาวของเราสวยไหม
สวย
สวยเหมือนพวกเราเลยใช่ไหม
ใช่
แต่พวกเราสวยกว่าใช่ไหม
ใช่
ดวงตาของคุณ เหมือนคนที่เคยช่วยชีวิตฉันไว้
งั้นเรามาสร้างบรรยากาศโรแมนติกกันดีกว่า ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ผมรักคุณแต่ทำไมคุณพูดไม่ได้
ฉันก็รักคุณ
คุณพูดได้
ใช่ฉันพูดได้แล้ว
เย้ ยังไม่จบง่ายๆหรอก อ่ะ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 ไม่ว่ายังไงดวงวิญญาณของน้องสาวเจ้าจะต้องกลายเป็นของข้า เจ้าชายลงไป
เอ็ดเม่ผมจะช่วยคุณเอง
เจ้าชายโซ่โซ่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 เย้
เจ้าจงดูแลลูกสาวข้าให้ดีนะสัญญาได้ไหม
ข้าสัญญา ข้าจะดูแลลูกสาวเจ้าจนชั่วชีวิตข้า